บทที่ห้าสิบแปดชุดเกราะ หลังจากที่ห้องเรียนศูนย์ก่อตั้งขึ้นในวิทยาลัยตงไห่สิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือการที่ทางวิทยาลัย ปฏิบัติต่อพวกเขาแตกต่างไปจากการปฏิบัติต่อนักเรียนทั่วไปห้องเรียนเปลี่ยนไปเป็นแบบเปิดโล่งมากขึ้น ในขณะที่หอพักก็ได้รับการยกระดับเช่นกันพวกเขาไม่ได้อยู่ห้องเดียวกับนักเรียนสี่คนอีกต่อไป แต่แต่ละคนมีห้องของตัวเองซึ่งตั้งอยู่ติดกันนอกจากนี้ห้องของพวกเขายังเหมือนกับห้องที่ครูทั่วไปได้รับ กล่าวอีกในหนึ่งก็คือพวกเขากำลังเพลิดเพลินกับการปฏิบัติที่ครูจะได้รับ จางหยางจือเซ็นสัญญาโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยเมื่อได้ยินว่าหวังจินซีเซ็นสัญญาแล้ว รวมทั้งครูที่รับผิดชอบด้วยห้องศูนย์มีทั้งหมดหก คน นอกจากนี้วู่ฉางคงยังได้รับห้องพักใหม่ร่วมกับหอพักของนักเรียนของเขาหอพักเดิมของเขาได้ถูกแทนที่ด้วยห้องชุดแล้ว วิทยาลัยให้เวลาพวกเขาหนึ่งวันเพื่อเตรียมตัวก่อนที่ชั้นเรียนที่ศูนย์จะเริ่มเรียนอย่างเป็นทางการในวันถัดไป แน่นอนว่าแม้ว่าชั้นเรียนจะเริ่มขึ้นในตอนนี้แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนจะสามารถเข้าเรียนได้ เนื่องจากนักเรียนสามคนได้รับบาดเจ็บสาหัสและสามารถเข้าเรียนได้เฉพาะชั้นเรียนทฤษฎีเท่านั้น ห้องเรียนของห้องศูนย์ดูโล่งและโล่งเกินไปแม้จะไม่ได้แตกต่างจากห้องเรียนทั่วไป แต่ก็ดูกว้างขวางมากมีนักเรียนเพียงห้าคนเท่านั้น จางหยางจือและหวังจินซีนั่งอยู่ข้างหนึ่งในขณะที่ทางอูหลินนั่งอยู่ข้างอื่น ทั้งห้าคนเปรียบเสมือนแม่น้ำสองสายที่แยกจากกัน จางหยางจือวางขาบนเก้าอี้ใบหน้าของเขามืดมนหวังจินซีเป็นคนเงียบขรึมตามปกติ แต่บางครั้งเขาก็หันไปมองถังอูหลิน วู่ฉางคงเดินเข้ามาในห้องเรียนด้วยสีหน้าเคร่งขรึมและเดินไปที่ศูนย์กลางเขาเหลือบมองนักเรียนทั้งห้าคน ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปหลักสูตรของคุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง คำพูดของเขาดึงดูดความสนใจของนักเรียนทั้งห้าคนถึงแม้ว่าจะเป็นจางหยางจือและหวางจินซี พวกเขาก็ยังอดไม่ได้ที่จะชื่นชมความแข็งแกร่งของเจ้าชายชามิงผู้เย่อหยิ่งเยือกเย็น ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ถูกสะกดจิตด้วยการต่อสู้ระหว่างวู่ฉางคงและกวงเปียวเช่นกัน วู่ฉางคงกล่าวว่าเนื่องจากสภาพร่างกายของคุณในปัจจุบันเราจึงจะเลื่อนการฝึกฝนออกไปสักพัก แทนที่จะเป็นเช่นนั้น เราจะเริ่มด้วยการเรียนทฤษฎีแทนวันนี้เราจะเริ่มด้วยการเรียนหุ่นยนต์ เมื่อได้ยินคำนี้นักเรียนทั้งห้าคนก็มองหน้ากันด้วยความสับสน ท่าทีของจางหยางจึงสดใสขึ้นเล็กน้อยขณะที่เขาอดไม่ได้ที่จะถามครูวู่ หัวข้อของวิชาหุ่นยนต์ไม่ใช่สำหรับการเรียนขั้นสูงเหรอ พวกเรายังเรียนอยู่ชั้นประถมปีที่หนึ่งนะนี่มันไม่เร็วเกินไปเหรอ โดยทั่วไปแล้วแผนระดับกลางจะครอบคลุมเฉพาะความรู้พื้นฐานเท่านั้น และจะไม่ครอบคลุมถึงหุ่นยนต์จนกว่าจะเข้าสู่แผนกขั้นสูงหลังจากสำเร็จการศึกษาจากแผนกขั้นสูงแล้ว พวกเขาจะเข้าสู่สถาบันขั้นสูงตามสาขาที่เรียนโดยจะก้าวไปทีละก้าวเพื่อไปสู่เป้าหมาย ใครก็ตามที่สำเร็จการศึกษาจากสถาบันขั้นสูงได้จะต้องเป็นชนชั้นสูงของสังคมอย่างแน่นอน พวกเขาเพิ่งเริ่มต้นปีแรกจากทั้งหมดหกปีในดิวิชั่นกลางแต่พวกเขากลับเรียนรู้เกี่ยวกับหุ่นจักรกลไปแล้วเหรอ นี่มันไม่ใช่การก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองไปใช่หรือไม่ วู้ฉางคงตอบอย่างเป็นธรรมชาติหัวข้อในชั้นเรียนเมคานี้จะไม่สอนอย่างละเอียด ดังนั้นเนื้อหาในหลักสูตรจะไม่มากเกินไปในหมู่พวกคุณ ใครอยากเป็นปรมาจารย์หุ่นจักรกลในอนาคตบ้าง ทั้งห้าคนเงียบไปพร้อมๆกันผู้เชี่ยวชาญหุ่นยนต์เป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีพลังในมุมมองของคนส่วนใหญ่ วู้ฉางคงกล่าวต่อเมื่อเป็นเช่นนี้พวกคุณทุกคนควรจะตั้งใจเรียนในชั้นเรียน เขาเหลือบมองจางหยางจือขณะที่พูดจบทำให้เขาสั่นไปทั้งตัว จางหยางจือไม่กล้าพูดคำที่แสดงความสงสัยแม้แต่คำเดียวอีกต่อไป หุ่นยนต์สมัยใหม่ได้รับการพัฒนามากกว่าหมื่นปีในขณะที่อุปกรณ์วิญญาณได้รับการพัฒนามาอีกหลายพันปี และแพร่หลายมากขึ้นเรื่อยๆเทคโนโลยีได้รับการวิจัยมาโดยตลอดด้วยเหตุผลหลักประการหนึ่ง นั่นคือสงครามอุปกรณ์วิญญาณก็ไม่มีข้อยกเว้นจนกระทั่งอุปกรณ์วิญญาณเต็มสนามรบจึงเริ่มถูกนำมาใช้โดยพลเรือน ปรมาจารย์ผู้นำวิญญาณในสมัยนั้นไม่เคยคิดมาก่อนว่าอุปกรณ์นำทางวิญญาณหรือเรียกสั้นๆว่าอุปกรณ์วิญญาณ จะสามารถใช้ในการเสริมพลังให้กับปรมาจารย์วิญญาณได้มากขนาดนี้ จนกระทั่งพวกเขาค้นพบสิ่งนี้พวกเขาจึงเริ่มค้นคว้าเกี่ยวกับหุ่นยนต์ ผู้เชี่ยวชาญวิญญาณเป็นอาชีพที่จำเป็นที่สุดในช่วงหลายหมื่นปีที่ผ่านมา ผู้เชี่ยวชาญวิญญาณไม่เพียงแต่หายากเท่านั้นแต่ส่วนใหญ่ยังอ่อนแออีกด้วย แต่ด้วยการถือกำเนิดของอุปกรณ์วิญญาณหลักเกณฑ์นี้ก็เปลี่ยนไปผู้เชี่ยวชาญวิญญาณระดับต่ำสามารถมีพลังมากขึ้นได้โดยอาศัยพลังวิญญาณและอุปกรณ์วิญญาณของพวกเขา หลังจากนั้นหุ่นยนต์วิญญาณก็เริ่มปรากฏขึ้นทำให้ผู้เชี่ยวชาญวิญญาณแข็งแกร่งยิ่งขึ้น หุ่นยนต์วิญญาณจะทำงานโดยใช้พลังวิญญาณจากแบตเตอรี่พลังวิญญาณทำให้ผู้ใช้สามารถแสดงพลังที่เหนือกว่าตนเองได้ หุ่นยนต์วิญญาณตัวแรกได้รับการพัฒนาให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเนื่องจากยิ่งหุ่นยนต์มีขนาดใหญ่ขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งสามารถติดตั้งแบตเตอรี่พลังวิญญาณได้มากขึ้นเท่านั้นรวมถึงสามารถติดตั้งอาวุธได้มากเท่านั้น เมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้นหุ่นยนต์ก็กลายเป็นอุปกรณ์ที่คนธรรมดาทั่วไปที่มีร่างกายแข็งแรงเพียงพอสามารถใช้งานได้ นับแต่นั้นมาหุ่นยนต์วิญญาณก็กลายมาเป็นอาวุธหลักของกองทัพสมัยใหม่ ในประวัติศาสตร์การพัฒนาหุ่นยนต์มีช่วงเวลาต่างๆที่รูปแบบมีขนาดเล็กกลางและใหญ่ และตอนนี้พวกมันก็มีรูปแบบที่คุณทุกคนคุ้นเคยนี่คือโครงร่างพื้นฐานของการพัฒนาหุ่นยนต์ นี่คือกระบวนการลองผิดลองถูกและการปรับปรุงที่เกิดขึ้นตามมาซึ่งเกี่ยวข้องกับการปรับปรุงวงจรวิญญาณ นวัตกรรมต่างๆและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีแบบก้าวกระโดด หุ่นยนต์มีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆในสงครามนับตั้งแต่ถูกสร้างขึ้น ทั้งอูหลินตั้งใจฟังเพราะนี่คือบทเรียนเกี่ยวกับหุ่นยนต์ครั้งแรกของเขา หากเขาต้องการเป็นปรมาจารย์หุ่นยนต์ความรู้นี้ถือเป็นความรู้ที่สำคัญมากสำหรับเขา แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่หุ่นยนต์ที่ฉันอยากจะพูดถึงวู่ช้างคงหยุดนิ่งตรงนั้น ปล่อยให้ความประหลาดใจแผ่ซ่านไปทั่วร่างนักเรียนทั้งห้าคน พวกนี้ไม่ใช่หุ่นยนต์เหรอ วู่ช้างคงกล่าวอย่างเฉยเมยว่าพวกคุณไม่คิดเหรอว่าเมื่อเทคโนโลยีพัฒนาขึ้น คนธรรมดาจะสามารถควบคุมอุปกรณ์วิญญาณได้ดีขึ้นเรื่อยๆงั้นฉันบอกคุณว่านั่นเป็นเพียงสิ่งที่คนธรรมดาคิดเท่านั้น ในประวัติศาสตร์หลายหมื่นปีที่ทวีปโต้หลัวได้พบเจอข้อเท็จจริงข้อหนึ่งไม่เคยเปลี่ยนแปลง ปรมาจารย์วิญญาณคือสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุด ด้วยความช่วยเหลือของอุปกรณ์วิญญาณคนธรรมดาคนหนึ่งอาจสามารถเทียบชั้นกับปรมาจารย์วิญญาณได้ และด้วยหุ่นยนต์พวกเขาอาจสามารถต่อกรกับคนที่มีห้าแหวนได้หุ่นยนต์นั้นมอบพลังอันมหาศาลให้กับผู้ใช้จริงๆ แต่ถึงกระนั้น มันไม่สามารถมอบพลังการต่อสู้ของความสามารถที่มีแปดแหวนหรือความสามารถที่มีเก้าแหวนให้กับคนธรรมดาได้ อย่างน้อยที่สุดมันเป็นไปไม่ได้ในขณะนี้ เซี่ยเซี่ยกล่าวแล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกเขาใช้อาวุธสุดยอดมีอาวุธสุดยอดบางอย่างที่คนธรรมดาทั่วไปสามารถใช้ได้ วู้ฉางคงพยักหน้าสิ่งที่คุณพูดถึงนั้นเป็นไปได้แต่ขอถามคุณกลับหน่อยว่าถ้าทั้งสองฝ่ายมีอาวุธสุดยอดล่ะ ใครจะมีพลังมากกว่ากันขอบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้อาวุธสุดยอดที่แข็งแกร่งที่สุดไม่สามารถเอาชนะคนที่แข็งแกร่งที่สุดได้ วู้ฉางคงพูดโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยทำให้เด็กนักเรียนทั้งห้าคนนั่งลงด้วยความตกใจโดยไม่รู้ตัว หลังจากหยุดชั่วครู่วู้ฉางคงก็พูดต่อด้วยแนวโน้มของมนุษยชาติในการก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอาวุธ บางทีอาวุธดังกล่าวอาจปรากฏขึ้นในอนาคตแต่ในขณะนี้ยังไม่มีอาวุธดังกล่าว อาจารย์วู้บุคคลผู้ทรงพลังที่ท่านพูดถึงนั้นเป็นอาจารย์หุ่นจักรกลหรืออาจารย์วิญญาณกันแน่ทางอูหลินถาม วู้ฉางคงกล่าวว่าพูดให้ชัดเจนก็คือพวกเขาเป็นทั้งคู่ หุ่นยนต์ที่คุณมักพบเห็นจะมีความสูงตั้งแต่ ห้าถึงแปด เมตรและมีความแตกต่างกันอย่างแปลกประหลาด ขึ้นอยู่กับประเภทของหุ่นยนต์ หุ่นยนต์เหล่านี้เป็นหุ่นยนต์ขนาดกลางสมัยใหม่ที่ฉันพูดถึง จากการวิจัยของพวกเขาได้ข้อสรุปว่าการผสมผสานระหว่างความเทอะทะและความยืดหยุ่น รวมถึงความสมดุลของความสามารถในการโจมตีและป้องกันนั้นเหมาะสมที่สุดสำหรับกองทัพ แต่หุ่นยนต์เหล่านี้เป็นเพียงหุ่นยนต์มาตรฐานสำหรับกองทัพเท่านั้น หรืออาจจะพูดได้ดีกว่าว่าหุ่นยนต์เหล่านี้เหมาะสำหรับคนทั่วไปหุ่นยนต์สีขาวและสีเหลืองอยู่ในประเภทเดียวกัน แต่ไม่ใช่เป้าหมายของคุณด้วยพรสวรรค์ของคุณคุณไม่สามารถพัฒนาไปในทิศทางนั้นได้อย่างแน่นอน คุณต้องพัฒนาไปสู่เกราะต่อสู้แทน นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาทั้งห้าได้ยินคำเหล่านี้ วู้ฉางคงพูดอย่างมึนงงผู้ทรงพลังที่แท้จริงจะไม่ยอมให้ร่างกายของพวกเขาใหญ่ขึ้นอีก เหตุผลที่หุ่นยนต์มีอยู่ก็เพื่อเพิ่มพลังไม่ใช่เพื่อให้ใหญ่ขึ้นหุ่นยนต์สีม่วงและหุ่นยนต์อื่นๆมีขนาดเล็กมากจนเกือบจะเหมือนเกราะด้วยเหตุนี้พวกมันจึงถูกเรียกว่าเกราะต่อสู้ มีเพียงปรมาจารย์วิญญาณที่สวมเกราะต่อสู้เท่านั้นที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลัง พวกเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญที่สามารถผสมผสานจิตวิญญาณการต่อสู้และหุ่นยนต์เข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว ส่งผลให้มีพลังการต่อสู้ที่น่าเกรงขาม เกราะรบไอเดียใหม่นี้ดึงดูดความสนใจของเหล่าเด็กรุ่นใหม่ได้อย่างมาก เมื่อพิจารณาโดยรวมแล้วหุ่นยนต์คล้ายเกราะก็ถือเป็นจุดสูงสุดแล้ว อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่านอกจากปรมาจารย์หุ่นจักรกลที่ควบคุมหุ่นยนต์แล้ว ยังมีช่างฝีมือหุ่นยนต์อีกจำนวนหนึ่งซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อหุ่นยนต์เองช่างฝีมือหุ่นยนต์มีอยู่สามประเภท ได้แก่นักออกแบบหุ่นยนต์ผู้ผลิตหุ่นยนต์และช่างกลยนต์จุดประสงค์หลักของการบรรยายเรื่องหุ่นยนต์ในวันนี้ คือการถ่ายทอดความรู้ที่จำเป็นให้กับพวกคุณทุกคนเพื่อตัดสินใจเลือกอาชีพรองในอนาคตอย่างมีข้อมูล ฉันแนะนำให้พวกคุณทุกคนเลือกอาชีพรองหนึ่งอาชีพจากสามอาชีพนี้ เพราะจะช่วยให้คุณก้าวไปสู่เส้นทางแห่งความแข็งแกร่งได้ กู่เย่ถามด้วยความประหลาดใจอาจารย์วู่เราไม่ควรทุ่มเทพลังทั้งหมดของเราให้กับการฝึกฝนหรือ เราควรเรียนรู้วิธีใช้หุ่นยนต์มากกว่าไม่ใช่หรือทำไมเราถึงต้องรับงานที่สองด้วย วู่ฉางคงกล่าวว่าหากท่านต้องการชุดเกราะต่อสู้อันทรงพลัง ท่านต้องมีชุดเกราะที่เหมาะกับท่าน ดังนั้นปรมาจารย์ชุดเกราะต่อสู้ผู้ทรงพลังจะต้องคุ้นเคยกับชุดเกราะต่อสู้ของตนเป็นอย่างดี พวกเขาจะออกแบบสร้างหรือซ่อมแซมชุดเกราะด้วยตนเอง ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่ท่านจะสามารถค่อยๆคุ้นเคยกับทุกรายละเอียดของชุดเกราะได้ หากไม่รับงานที่สองท่านก็จะไม่มีวันสามารถสร้างชุดเกราะต่อสู้ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับตนเองได้ และจะไม่มีวันได้ขึ้นแท่นบูชาเทพ ด้วยการจัดตั้งห้องศูนย์เรามีเป้าหมายเดียวสำหรับคุณนั่นคือการผลักดันคุณไปสู่แท่นบูชาของพระเจ้า นี่เป็นกระบวนการที่ยาวนานและยากลำบากที่คุณอาจต้องอุทิศชีวิตทั้งหมดของคุณให้ สิ่งแรกที่ฉันต้องการทำคือลดเวลาที่เสียไปโดยเปล่าประโยชน์จากวิธีการที่ไม่เหมาะสม จากนั้นจึงชี้แจงเส้นทางที่คุณต้องเดิน ส่วนอาชีพที่คุณเลือกนั้นอย่ากังวลไปเลยทุกคนยังมีเวลาคิดทบทวนทางเลือกของตัวเองอีกมาก แต่คุณต้องเลือกอย่างช้าที่สุดภายในปีสามแม้ว่าจะมีพรสวรรค์แต่เส้นทางของคุณก็จะเหมือนกับคนธรรมดาทั่วไป และยิ่งคุณเริ่มเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นนี่คือเหตุผลที่คุณต้องให้คำตอบฉันภายในสาม ปี โดยธรรมชาติแล้ว อาชีพทั้งสามที่ฉันให้คุณไปนั้นเป็นเพียงอาชีพที่ฉันคิดว่าดีที่สุดเท่านั้น พวกมันไม่ใช่ทางเลือกเดียวของคุณและยังมีอาชีพบางอาชีพที่เกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์ที่คุณสามารถเลือกได้ ในความเป็นจริงยังมีบางคนในหมู่พวกคุณที่เลือกไปแล้ว ขณะที่เขาพูดสายตาของเขาก็หยุดลงที่ถังอูหลิน อาชีพรองถังอูหลินตระหนักทันทีว่าอาจารย์วู่กำลังพูดถึงงานของเขาในฐานะช่างตีเหล็ก อูหลินเลือกที่จะเป็นช่างตีเหล็กตั้งแต่อายุยังน้อยฉันเชื่อว่าเขาคงมีความสามารถมากในสาขานี้ การตีเหล็กเป็นหนึ่งในงานที่ฉันอยากให้คุณทุกคนพิจารณาด้วยนั่นเป็นเพราะตั้งแต่ชุดเกราะสีม่วงเป็นต้นไป กระบวนการสร้างสรรค์จะแยกจากการตีเหล็กไม่ได้ไม่ว่าคุณจะเลือกงานใด คุณจะไม่ขาดแคลนทรัพยากรการฝึกฝนหากคุณสามารถบรรลุระดับห้าดาวขึ้นไป ทั้งอูหลินเป็นคนที่ใจเย็นที่สุดในบรรดาพวกเขาเนื่องจากเขาได้เลือกงานแล้วและจะไม่พิจารณาใหม่ด้วย เขาเป็นปรมาจารย์ช่างตีเหล็กระดับสามดาวอยู่แล้วไม่เพียงแต่สมาคมช่างตีเหล็กจะให้ความสำคัญเขาเท่านั้น แต่เขายังศึกษาการตีเหล็กอย่างลึกซึ้งอีกด้วยยิ่งเขาตีเหล็กมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งเข้าใจความล้ำลึกของงานฝีมือนี้มากขึ้นเท่านั้น พ่อของเขาสอนเขามาตั้งแต่เด็กว่าไม่ว่าจะเลือกทำอะไรเขาก็ต้องมุ่งมั่นกับมันอย่างสุดหัวใจโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย ทั้งอูหลินไม่ได้สนใจในการออกแบบหุ่นยนต์การสร้างหรือการบำรุงรักษาเลย เนื่องจากเขาได้เริ่มต้นเส้นทางของช่างตีเหล็กแล้วและไม่อาจยอมเปลี่ยนอาชีพของเขาได้ นักเรียนที่เหลืออีกสี่คนต่างเงียบงันเห็นได้ชัดว่าการเลือกอาชีพรองไม่ใช่เรื่องง่าย พวกเขายังเด็กและไม่แน่ใจว่าชอบอะไรแต่โชคดีที่ยังมีเวลาอีกสองปีในการคิดทบทวนนั่นเป็นเวลาเพียงพอที่จะตัดสินใจ วู้ฉางคงพูดอย่างมึนงงว่าดีเลยจบบทเรียนเรื่องหุ่นยนต์ในวันนี้แล้วมีเพียงสองประเด็นหลักที่คุณต้องจำไว้ ประการแรกหุ่นยนต์ที่ทรงพลังอย่างแท้จริงเรียกว่าชุดเกราะต่อสู้และหุ่นยนต์ทุกตัวในระดับสีม่วงขึ้นไปเป็นชุดเกราะต่อสู้ ประการที่สองคุณต้องเลือกอาชีพที่เกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์ภายในระดับที่สาม พวกเขาจำเรื่องนี้ได้ง่ายมากเพราะข้อมูลที่พวกเขาเรียนรู้ในชั้นเรียนนี้ทั้งเรียบง่ายและน่าสนใจ ทั้งอูหลินกล่าวว่าอาจารย์วู่เราจะได้เห็นชุดเกราะรบจริงเมื่อใด เขาตั้งใจฟังมาตลอดและในที่สุดก็สามารถเปล่งเสียงความคิดออกมาได้ วู้ฉางคงมองเขาแล้วพูดว่าฉันจะให้คุณดูชุดเกราะต่อสู้หลังจากที่คุณฝึกเสร็จส่วนแรกของการฝึกต่อสู้ ใครก็ตามที่เสร็จก่อนจะมีโอกาสได้เห็นก่อนตอนนี้ไม่มีใครมีคุณสมบัติที่จะดูได้การฝึกต่อสู้การฝึกต่อสู้ระหว่างปรมาจารย์วิญญาณ โดยไม่เปิดโอกาสให้พวกเขาถามคำถามเพิ่มเติมอูจังคงกล่าวต่อว่า จากนี้เป็นหลักสูตรของคุณจะเน้นที่การฝึกการต่อสู้ที่นี่ทางอูหลินย้ายโต๊ะไปด้านข้างและเคลียร์พื้นที่ตรงกลาง ตรงนี้เหรอแต่พลังของปรมาจารย์วิญญาณมันทำลายล้างไม่ได้เหรอ ความรู้สึกสงสัยเกิดขึ้นในใจของนักเรียนทั้งห้าคนแต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นพวกเขาก็ยังคงปฏิบัติตามคำสั่งของวูจางคง ถังอูหลินมานี่สิวูฉางคงพยักหน้าไปทางถังอูหลิน ใช่แล้วถังอูหลินเดินเข้าไปอย่างรวดเร็ว คุณรู้สึกยังไงกับการต่อสู้ของคุณเมื่อวานนี้วูฉางคงถามอย่างเย็นชา ถังอูหลินพิจารณาสักครู่ก่อนจะพูดฉันสายตาสั้นเกินไปเราเป็นนักเรียนกันหมด ดังนั้นเราไม่ควรทำร้ายกันเราควรระมัดระวังไม่ให้ทำมากเกินไป วูฉางคงโบกมือไล่ฉันไม่ได้ถามคุณเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้น ฉันถามถึงความรู้สึกของคุณระหว่างการต่อสู้คุณรู้สึกยังไงกับการต่อสู้ของทีมคุณ ทั้งอูหลินกล่าวว่าฉันรู้สึกสับสนเล็กน้อยเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นความแข็งแกร่ง ของฝ่ายตรงข้ามการตอบสนองของเราต่อการโจมตีของพวกเขาขาดระเบียบและขาดการประสานงาน สำหรับทีมอื่นพวกเขาประสานงานได้ดีกว่าแต่ดูเหมือนจะยังไม่ถึงระดับความเข้าใจโดยปริยายเช่นกัน วู้ฉางคงแก้ไขอย่างเย็นชาไร้ระเบียบไร้ระเบียบได้ยังไงมันก็แค่ความยุ่งเหยิงโดยสิ้นเชิง ทั้งห้าคนตะลึงกับคำพูดเหล่านี้พวกเขาเป็นอัจฉริยะระดับชั้นหนึ่ง และสถาบันได้จัดตั้งชั้นเรียนพิเศษสำหรับพวกเขาโดยเฉพาะนอกเหนือจากทางอูหลินแล้ว พวกเขาทั้งหมดมีความมั่นใจในความสามารถของตัวเองอย่างมากคำว่าไร้ระเบียบมาจากไหนกันนะ วู้ฉางคงจ้องมองเข้าไปในดวงตาโตของถังอูหลินพูดตามตรงฉันผิดหวังมากฉันฝึกคุณมาสามครั้งเป็นเวลาสามเดือน และคุณมีทักษะการประสานงานที่ยอดเยี่ยมแต่เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นจริง คุณก็ยอมเสียเปรียบแขนหักของเซี่ยเซี่ยเป็นเพียงผลจากสิ่งนี้ สีหน้าของเซี่ยเซี่ยแข็งทื่อ เขาไม่เคยคาดคิดว่าอาจารย์วู่จะประเมินเขาในลักษณะนี้ วู้ฉางคงหันไปมองเซี่ยเซี่ยคุณเชื่อจริงเหรอว่าตอนนี้คุณแข็งแกร่งขึ้นแล้วและก้าวขึ้นมาเป็นปรมาจารย์วิญญาณแล้ว และตอนนี้คุณสามารถโจมตีคู่ต่อสู้ของคุณอย่างตาบอดด้วยพละกำลังของคุณได้แล้วคุณจำแนวคิดของทีมได้ไหม เขาหันกลับมาหาทางอูหลินทันทีหลังจากนั้นและคุณฉันให้คุณเป็นกัปตันทีมเพราะนิสัยสงบของคุณ แต่คุณล้มเหลวในการหยุดเขาหรือประสานงานกับทีมนั่นเป็นความรับผิดชอบของคุณ การใช้พลังของคุณก็ยุ่งเหยิงเช่นกันคุณไม่ได้ใช้จิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณอย่างแท้จริงเลย และแค่ใช้กำลังเข้าโจมตีคุณคิดอะไรอยู่ เมื่อเผชิญกับคำวิจารณ์ของวู้ฉางคงถังอูหลินก็พูดไม่ออกเลยเขาจะอธิบายให้วู้ฉางคงฟังได้อย่างไร เกี่ยวกับความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันของเขาและย่าเงินครามของเขากลายพันธุ์ เพราะวิญญาณของราชามังกรทองซึ่งทำให้สถานการณ์ปัจจุบันเขาไม่แน่ใจแม้แต่น้อยในความสามารถปัจจุบันของเขา ในที่สุดวู้ฉางคงก็หันไปหากูเย่ฉันบอกให้คุณทำตัวเป็นกาวของทีม แต่ด้วยนิสัยการต่อสู้ของคุณคุณกลับสร้างปัญหาในการประสานงานกับทีมมากขึ้นไปอีก แนวโน้ม ทั้งอูหลินไม่เข้าใจเลยว่าวู้ฉางคงหมายถึงอะไรด้วยคำนี้ในทางกลับกันเซี่ยเซี่ยแสดงท่าทีแปลกๆตอนนี้ที่เขาคิดเกี่ยวกับมัน มันเป็นอย่างที่วู้ฉางคงพูดไว้จริงๆตั้งแต่ต้นจนจบกูเย่อยู่ข้างๆถังอูหลินเมื่อเธอระเบิด มันก็เป็นเพราะถังอูหลินได้รับบาดเจ็บแต่เกี่ยวกับเซี่ยเซี่ยเธอดูเหมือนจะไม่สนใจเลยแม้ว่าเธอควรจะสนับสนุนเขา ด้วยความสามารถในการโจมตีระยะไกลของเธอ คำวิจารณ์เพียงไม่กี่คำของวู้ฉางคงก็สามารถทำให้หลอดเลือดแตกได้ จากนั้นสายตาของวู่ฉังคงก็เหลือบไปมองจางหยางจือและหวางจินซีปัญหาของทีมคุณก็ชัดเจนเช่นกัน เว่ยเซียวเฟิงก็มีข้อบกพร่องเช่นเดียวกับเซี่ยเซี่ยจริงๆแล้วจุดอ่อนของเขาร้ายแรงกว่านั้นอีก จางหยางจือคุณไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้ทันทีในตอนแรกเนื่องจากความเย่อหยิ่งของคุณ แต่ความเย่อหยิ่งจะส่งคุณไปสู่ความตายเท่านั้นในบรรดาพวกคุณทั้งสามคนหวางจินซีทำได้ค่อนข้างดี แม้ว่าเขาจะถูกถังอูหลินปราบปรามแต่เขาก็ยังระมัดระวังและมุ่งเน้นไปที่การปฏิบัติหน้าที่ของเขาตั้งแต่ต้นจนจบ อาจารย์วู่กำลังชื่นชมหวางจินซีจริงๆเหรอ?